ออกไปเดทกับผู้ชายหลาย ๆ คนอายุ สิบแปด นะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ
너 정말 이쁘다 이쁘
คือเขินมากเน่โน่เอ็นดี้ เป็นคนที่ชอบกินกะทิเหรอ
ใช่เป็นคนที่ชอบเธออะเป็นคนที่ชอบเธอ
ออกไปเดินเล่นข้างนอกกันก่อน ได้ ไป สวัสดีค่ะพบกับช่องจูนี่จอมแก่น แป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็คลิปวันนี้นะคะ จูจะออกไปเดทนะคะ แต่ก่อนอื่นจูอยากจะเกริ่นนะคะว่าผู้หญิงแบบจูเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยเลือกได้นะคะ ซึ่งจูอยากลองมาตั้งนานแล้วนะคะว่าออกไปเดทกับผู้ชายหลาย ๆ คนเนี่ยมันเป็นความรู้สึกยังไงนะคะ ชวนไปเลยค่ะ ผู้ชายในสต็อกนะคะ แล้วก็ให้มาออกเดทนะคะ คืออย่าหาว่าจูเยอะเลยนะคะ เพราะตอนนี้จูไม่เยอะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะจูไปเจอเกมนี้มานะคะ เกมที่ชื่อว่าอิเคเม็งเซนโกคุนะคะ ซึ่งเกมนี้เขาเป็นเกมจีบหนุ่มแนวย้อนยุคสมัยเซนโกคุนะคะ และในนี้เขามีขุนพลผู้ชายหล่อมากกว่า สิบ ตัว character เลยนะคะทุกคน คือไม่ได้มาแค่คน สอง คน แต่คือมาแบบมากกว่า สิบ เลยอะทุกคน และแต่ละคนเนี่ยมี character ที่โดดเด่นและชัดเจนมากๆนะคะ คือจูไม่ค่อยอยากจะ spoil มากนะคะ แต่แค่บอกคร่าวๆนะคะว่าแต่ละคนอะดีมาก เพราะเกมนี้นะคะเลยทำให้จูอยากจะลองดูนะคะว่าในชีวิตจริงจูนะคะ ออกมาเดทกันหนึ่งวันเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจูขอลองไปชวนดูก่อนนะคะ ว่าจะมีใครว่างมาเดทกับจูบ้างนะคะวันนี้
A few moments later.
ก็ตอนนี้นะคะทุกคนจูก็ได้ชวนผู้ชายคนหนึ่งออกมาได้นะคะ เขาเนี่ยชื่อว่า เจ อาร์ นะคะ อายุ สิบแปด นะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ โปรไฟล์ดีมาก นี่ค่ะทุกคน เป็นผู้หญิงที่สวยเลือกได้เนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> เจ อาร์ นะคะ เขาอะเป็นผู้ชายที่ดูแบบเงียบๆ นิ่งๆ cool ๆ นะคะ แต่ว่าภายในเป็นคนที่อบอุ่นมากๆนะคะ คล้ายๆกับ character ในเกม อิเคเม็ง เซ็นโกคุ นะคะ ที่ชื่อว่าซารุโทบิ ซาสุเกะนะคะ ที่จะมี character ที่เป็นหนุ่มเยือกเย็น cool ๆ นะคะ ว่าจริงๆน่ะเป็นคนที่ฉลาดและมีความเป็นตัวเองสูงมาก จ้าทุกคนตอนนี้จูก็มาออกเดทแล้วค่ะกับ เจ อาร์
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까.
ครับ
ก็คือเขินมาก อยากจะถามว่า เจ อาร์ ชอบหมาหรือเปล่าคะ
ชอบครับ
ก็คือตัวอยากจะลองดูว่าอย่าง เจ อาร์ เนี่ยเป็นคนที่แบบ cool ๆนิ่งๆอย่างเงี้ย ตอนเวลาเจอน้องหมาแล้วจะแบบเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกับน้องหมาแล้วกันนะคะ
หึหึหึ
นั่งนั่งสิครับ อุ๊บสะดุด สะดุดรักแน่
โอ้โหโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย ไปกันก่อนค่ะ ให้ เจ อาร์ อ่ะ เจ อาร์ กิน เจ อาร์ กินหน่อย
อ่า
อ่ะ
<laughs> รู้สึกดีมีหมาต้องการครับ
ไม่หมาเซไปเดี๋ยวจูดี้เซไป
หมดแล้ว
หมดแล้วแล้วเราก็ไร้ค่าแล้วเดี๋ยวไปลง
ไปแล้วตัวนี้ยังอยู่ ตัวนี้ยังอยู่
Baby, I love you, and I just
หล่อหล่อสุดแล้วเนาะลูก
เออตัวนี้หล่อจริง
ใช่ไหม
แล้วตัวเนี้ย
ก็หล่อเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ถ่ายโปรโมทให้ร้านนะคะ
เหมือนจีบหมาจีบหมา
เปลี่ยนคอนเทนต์มาเป็นคอนเทนต์จีบหมาแทนนะคะ
เดทกับหมา
เปลี่ยนกับหมา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢はさ。
ระหว่างทะเลกับภูเขาชอบอะไรคะ
ทะเลอะมัน fresh fresh กว่า
อ๋อ แล้วรู้ป่ะเราชอบอะไร
อืม
เราชอบเธอ
Something in your eyes tell me who I am.
คือมันก็ตามทันนะแต่ทำไมพูดไม่ออก
กินไงให้มันเหมือนในซีรีส์เกาหลี เฮ้ยอย่างนี้เลย ฉันเตรียมเช็ดให้เธอแล้วนี่เช็ดให้ กินทุกรอบฉันเช็ดทุกรอบ เหมือนรอตลอดเวลา
สามสองหนึ่ง
เช็ด
New World Record
ก็ทุกคนค่ะ ตอนนี้ เจ อาร์ เราก็ต้องไปแล้วนะคะ วันนี้เล่นสนุกไหมคะ
สนุกครับสนุกครับ
หมายถึงเล่นกับจูนี่นะคะ ไม่ได้เล่นกับหมา
ได้สนุกครับ
ไปแล้วอยากกลับมาอีกแน่หรอ
ไป
ตอนนี้จูก็ออกมาจากคาเฟ่หมาเมื่อกี้ที่ไปเดทกับ เจ อาร์ มาแล้วนะคะ ตอนนี้จูก็กำลังจะเดินทางไปคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาเดทกับคนต่อไปของจูค่ะ เดี๋ยวจูขอชวนเขาแป๊บหนึ่งนะคะ คนนี้นะคะเขาเป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ เป็นลุคโอปป้าเลยนะคะทำให้จูนึกถึง character ในเกม อิเคเม็ง เซ็นโกคุนะคะ ที่ชื่อว่าทาเคดะชินเกะนะคะ character เขาเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบเสือผู้หญิงนะคะ แต่ว่ามีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคนที่จูนัดมาเนี่ยจะเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่า เขาก็เคยมาออกคอนเทนต์ของจูแล้วนะคะอ่ะไม่ต้องแนะนำแล้วเนาะกินกันเลยดีกว่าหมายถึงกินเธอนะ
Something in your eyes tell me who I am.
เธอชอบกินรสอะไรป่ะแบบคนนั้นสั่งอันเนี้ยไม่ค่อยโอเค
เพราะเราโอเคกว่า
Something in your eyes tell me who I am.
ถามจริงนี่เพิ่งจะถ่ายไปหนึ่งนาทีโดนไปกี่มุกแล้วอะ
เล่นนิดเดียวเอง
เราไม่เล่นนะเราจริงจัง
Something in your eyes tell me who I am.
รับเป็นตัวแอปเปิลโซดาสองที่นะคะทำไมต้องดุกดิกด้วยเธอห้ามดุกดิก
ก็เราชอบดุกดิกอ่ะ
เอาไม่ชอบเราเหรอ
ชอบเธอมากกว่าแหละ
Something in your eyes.
ก็ไม่ต้องเห็น
มาแล้วครับ
อะไรมาความรักของเราเหรอ
Something in your eyes.
ตอนนี้มีอะไรจะบอกอันเนี้ยน่ากินมากแต่ว่าอันเนี้ยน่ารักมาก
อืม
Something in your eyes.
หมูอันนี้แบ๊วเกินอ่ะอันเนี้ย
ทำหน้าน่ารักเนี่ยโมเอะโมเอะบี้
เราแค่แบบมันเป็นการแสดงนะทุกคนแบบเออ
มาหนึ่งสองสามโมเอะโมเอะบี้
โรตีดิบอ่ะ
มันไม่ดี
ใช่
แล้วเราดีปะ
ดีดีต่อใจเราอ่ะ
Something in your eyes tell me who I am.
อืมขนมไทยอร่อยเลยพวกที่มีกะทิอะไรแบบเนี้ย
เป็นคนที่ชอบกินกะทิเหรอ
ใช่เป็นคนที่ชอบเธออะ
Something in your eyes
Tell me who I am.
เขินอ่ะ เขิน เหลินของเราเขาก็ต้องกลับไปแล้วนะคะ อย่าลืมคิดถึงเราด้วยนะ
เสมออยู่แล้ว
ไปได้แล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตอนนี้เหลินก็ได้ไปแล้วนะคะ จูก็จะเรียกน้องอีกคนหนึ่งที่อยู่แถวนี้มาจอยจูอุ้ยทุกคนน้องเขาว่างมาพอดีนะคะ
เดี๋ยวรอ
น้องคนนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องที่แบบว่ามีนิสัยที่ออกแนวน่ารักสดใสนะคะ แต่ก็แอบกวนๆบ้างนะคะคล้ายๆกับ character ในเกม อิเคเม็ง เซ็นโกคุ ที่มีชื่อว่าโมริรันมารุนะคะ และ character เขาก็จะออกแนวแบบปีศาจน้อยนะคะเฮ้ย Hi เป็นไงบ้างคะ สวัสดี งั้นเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นข้างนอกกันก่อน
ได้
ไป ไม่เทสยังจูขอเสียงกรี๊ดด้วยค่ะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยโยโยเฮ้ย
โอ้ โอ้ ไม่ใช่ สาวเตางอยหลักคอยอาย
เฮ้ย
เตางอยหลักคอยอายเอ้ยเอ้ยหลักคอยอายเตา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 งอย
เฮ้ย ต่อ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  เลย ต่อเลย
เตางอย
ต่อต่ออะไรวะเนี่ย
คอยสิแน่ ตกน้ำไปเลย
เยี่ยม
ใจเย็นใจเย็น
ไปตายซะ
ขวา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 
เยี่ยม
ตัวนี้
ไอ้ตอนที่เหนื่อยใช่ไหมไม่เหนื่อย
เหมือนสอนเด็ก ตัวไหนพี่เลือกดิ
อืมจูนี่อยากจะได้ยูนิคอร์นค่ะ
ไป
ว้ายูนิคอร์นน้องโตโตน้อง กำแพงสังวาน เก้าวิชาสามัญสังคม
อ๋อนี่มันเข้ามหาลัย
อ๋อเรายังไม่เข้ามหาลัยเนาะ
เรายังมปลายไม่ได้เลยนี่ไงโอเน็ตมสามจริง
แกต้องแบบ ส่งมอบให้กับน้องกาโต้เลยค่ะ
นี่โซนโซนนี้เหมาะ
กับเจจูเหรอคะ
ใช่ใช่
โอเคค่ะเรื่องหนังสือให้จูนี่หน่อย
เออนี่
ดีมากกำลังหาอยู่เลยหานานมากอ่ะน้องกาโต้ขอบคุณมากเลยค่ะส่งมอบหนังสือ
ส่งมา
จบแค่นี้แล้วนะคะกับการเดทกับน้องกาโต้นะคะผมรู้สึกยังไงคะกับการเดทครั้งนี้
ก็ตื่นเต้นดี
ตัวจริงพี่จูนี่เป็นไงบ้างครับ
ก็น่ารักดีครับเหมือนเหมือนเด็ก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 
พูดให้มันดีๆต้องจากลาแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวจูนี่ก็ต้องกลับบ้านแล้วเหมือนกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตอนนี้จูก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ก็เป็นวันที่เหนื่อยเบาๆนะคะ กับการเดททั้งวันกับผู้ชายสามคนนะคะ ถ้าถามว่าทั้งหมดนี้นะคะ จูเลือกใครงั้นจูขอเลือกนี่ค่ะ เกม อิเคเม็ง เซ็นโกคุนะคะ เพราะว่าในนี้เนี่ยเขามีขุนพลสุดหล่อมากถึงสิบกว่าคนเลยนะคะ แถมแต่ละคนเนี่ยคือทั้งน่ารักทั้งเท่ทั้งหล่อนะคะ มี character ที่โดดเด่นมากๆค่ะ มีหรอ อย่างจูจะเลือกแค่คนเดียวนะคะ อย่างขุนพลโอดะโนบุนางะ ขุนพลเลือดเย็นสายเอสแต่หลงตัวเอง หรือจะซานาดะยูคิมุระหนุ่มซื่อๆหัวร้านสมชัย และอีกคาแรคเตอร์อื่นๆอีกมากมายที่ทำจูใจละลายกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่พอนะคะ จูได้ยินมาแว่วๆนะคะ ว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีคาแรคเตอร์ใหม่เพิ่มในเกมค่ะ ชื่อว่าอุเอซุงิเคนชินนะคะ เป็นหนุ่มสายเหงาเย็นชา หุยแค่เห็นรูปแล้วจูก็รู้สึกว่าละลายแล้วค่ะ ก็เกมดีแบบอิเคเม็งเซ็นโกคุนะจูก็อยากจะมาบอกต่อกับทุกๆคนนะคะ ทุกคนก็สามารถไปโหลดกันได้เลยนะคะ จูก็จะปล่อยลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ description คลิปนี้นะคะ ผมก็สามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ทำความรู้จักกับคาแรคเตอร์ต่างๆ ในเกมได้เลยนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยน่าดึงดูดสักแค่ไหนเอาละครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่น แล้วก็พบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายบาย